คลิปนี้ครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาหลักฮานอยของเจ๊นกเอี้ยงประจำวันนี้ท้ายเดือนพฤศจิกรกฎาคมครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันยี่สิบสี่นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อเจ๊นกเอี้ยงให้เด่น หนึ่งแปดหกครับหนึ่งแปดหกขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
ดวงดาราเกลือไกล น้ำแห่งนาคไทยพญาสัตนาคา องค์พญาสัตโทนาคราชเจ้านามเงินเอกนาคเนาประท่านเจ้าบาดาลพญาศิลวุสุตรางานนาโคนาควรการมรกตเที่ยวนิน พญาหิริมุตพุทธพองพินกายดุจดังชานินต้องอ่อนเขี้ยวไพร พญาโอตปะองนาไข่ทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา พญาพหุสัจเจ้านาคาทรงสถิตลงมาชมพู่เจ้านาโค พญาจักรวุฒิองนาโควรกายา